สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาหาเห็ดบ่ได้ตั้งใจดอกจ้าน้องมาย่างออกกำลังกาย เพราะว่าต้องออกกำลังกาย เขาตัดไม้อยู่ในป่านี่จ้ะ เขาจอดรถอยู่นั่นเขาบอกว่าระวัง เพราะว่าเขาตัดไม้ แต่ว่าน้องก็เห็นเห็ดแล้วล่ะ จอบไว้แล้วสองสามดอก แต่ว่า ดินมันแห้งแม่จ้ามื้อวานนี่ฝนตกอยู่ ช่วง บ่ายๆหลังจากนั้นมันก็หยุดมันมันตกบ่แฮง มันสิเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะแต่ว่ามันก็บ่ทันได้หนาวเต็มที่จ้าเดือนหน้านี่ล่ะมันสิเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวน้องสิพามาหาเห็ดน้องก็จอบจอบเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าน้องก็เห็นอยู่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น เห็ดตอเนาะอยู่จ้านั่น บ่ เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งใหญ่ น้องบ่ได้เอามีดมาจ้ะเพราะว่าน้องบ่ได้ตั้งใจว่าสิย่างมาออกกำลังกายคิดว่าขาเจ้าของบ่ค่อยดีอันนั้นดอกหนึ่งเห็นบ่นั่น นี่ล่ะจ้าเดี๋ยวน้องสิหาอยู่นำป่านี่ล่ะ นี่น้องเห็นดอกหนึ่งอยู่นี่ นะ พี่ๆเห็นบ่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ กำลังขึ้น น้องบ่ได้เอามีดมาจ้ะ สองดอกพอดี นี่ดอกหนึ่ง บ่ บ่เอามันดอกจ้ะปล่อยมันไว้ซะ ไว้ให้มันมีเชื้อ นี่ดอกหนึ่งจ้ะกำลังสิขึ้นเห็นบ่ กำลังตุปุติปิขึ้นเห็นบ่นั่น คนมาเหยียบจ้ะบ่แม่นหยังดอก คนมาเหยียบมัน หม้องนี้มันสิเป็นป่าเห็ดผึ้งใหญ่ทั้งเบิดเด้จ้ะ บกไว้ ผู้ใดบุหาแนวมาเฮ็ดไว้จั่งซี้ สงสัยคนสิเคยมาเก็บนั่นล่ะจ้ะ จากนั้น ดอกน้อยๆเราก็เอาจ้ะจั่งซี้ บ่ ป่าเดียวเด้นี่ บ่ทันได้ย่างเทิงๆเด้จ้ะเพราะว่า เขามาตัดไม้ เดี๋ยวน้องสิลองหาเบิ่งอีก หาไม้เคลียร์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 เบิ่ง นี่พี่ๆเห็นบ่ น้องคิดว่าเห็ดเด้นี่ เห็นบ่ เห็ดจ้ะแต่ว่ามันเน่าแล้วมันเสียแล้วเราบ่เอา ได้จ้ะ นี่ล่ะอยู่นำป่าจั่งซี้ล่ะหาเบิ่งดีๆซั้นแหล้ว คนสิมาเก็บนะจ้ะเพราะว่าคนเขาก็รู้เนาะว่าเรามาเก็บเห็ด ฮอยคนเคลียร์พู้นล่ะ ฮอยคนเคลียร์ฮอยคนเข้าไปพู้นล่ะจ้า แถวๆนั้นมันบ่เคยเกิดดอก มันหาก็บ่มีจ้าแม่นอยู่ทางนี้ ทางนี้ทางเดียวเฮ็ดอเจาะอยู่ทางเดียวมันสิออกเป็นหมู่ดอกจ้าเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานมันสิออกเป็นหมู่ช่วงนี้มันสิเป็นแบบว่า ฝนมันบ่ตกปีนี้รู้สึกว่าอากาศ อากาศบ่ค่อยดีปานใดน้องคิดว่าเด้จ้า เพราะว่าปกติแล้วมันสิออกหลายหลายหลายกว่านี้ในป่านั่นก็มีแต่ว่าน้องบ่เห็นแหม โดนแล้วจ้าน้องบ่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วน้องบ่ได้มาเก็บเห็ด เพราะว่าน้องคิดว่ามัน ไว้ให้มันใหญ่จั่งซี้นะตั้งแต่ว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งฝนมันบ่ตก ก็เลยแบบว่า อากาศมันคือสิแห้งๆจั่งซี้แหม ปะย่างไปอีกจ้ะนี่ล่ะ เห็ด เห็นบ่ขาใหญ่เด้ขาอวบแต่ว่ามันแก่แล้วจ้ะเฮาบ่เอา เฮาเอาไว้ปีหน้าเฮาค่อยมาเก็บใหม่ เอาไว้ให้มันแพร่เชื้อแพร่แพร่พันธุ์ออกหลายๆ ให้ได้เก็บเนาะจ้ะเนาะอันใดแก่เฮาก็บ่เอา เสียงเขาตัดต้นไม้จ้ะ ได้ยินบ่ น้องก็สิขึ้นไปบ่ได้เด้บัดทีนี้จ้ะเพราะว่ามีอ่า ฝรั่งผู้หนึ่งเพิ่นจูงหมามา เพิ่นก็เลย <laughs> บอกว่าคนตัดต้นไม้อยู่หั่นฉันต้องฟ้าวย่างมาว่าซั่นเพราะว่ามันอันตรายเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันสิล้มใส่ เดี๋ยวน้อง ย่างไปเบิ่งอีกทางหนึ่งก่อนว่ามันเป็นจั่งใดแต่ว่าเห็ดบ่เกิดบ่หลายจ้ะแต่ว่าก็ดีใจได้เห็ดผึ้งผึ้งหวานแซ่บกว่าจ้ะ เนาะเดี๋ยวน้องสิลงไปอีกเบิ่งอีกทางหนึ่งจ้ะ จักดอกเบิ่งกันนะจ้ะมีดอกหนึ่ง หลังจากนั้นน้องเห็นอีกจ้ะข้างในในพี่ <laughs> มันมีอยู่ตัวนั้นเห็นบ่นั่นสองดอกเอาบ่จ้า เอาบ่เอาบ่ <laughs> มีสามสี่ดอกสามดอกสี่ดอกอะเอาสิเก็บมื้อนี้ ว่าสิบ่เอามันเด้เพราะว่ามันต้องเอาไปตืมกันมันต้องต้มเฉพาะจังซี้แหม จ้ะ นี่ ดอกเห็ดผึ้งเนย ข้างในในพู้นล่ะเดี๋ยวแป๊บนึงน้องหาเบิ่งกันนะ ว่ามันมีบ่ เฮ้ยดอกไป พู้นล่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอก มันสิอยู่ชื้นๆดอกจ้าเห็ด เห็ดอันนี้ก็แซ่บนี่ แต่ว่าต้องเอาไว้เพราะมัน น้องเหยียบจำว่าเป็นหยังดอก เบิดแหละ เห็ดผึ้งดอกนี้สวยๆจ้ะ แต่ว่ามันแก่แล้วมันบ่เป็นตาแซ่บ พู้นละจ้าป่าเห็ด ปีนี้บ่หลาย หาจังได้ก็บ่เห็น เดี๋ยวน้องสิลองย่างไว้ทั้งพุ่นจักขาวจ้ะเมียบ้านก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวน้องสิไปตัดขาเห็ดให้เบิ่งแล้วก็ได้ว่าได้เห็ดอีหยังแน่น้องก็ได้เห็ดเผิงมาหมู่หนึ่งบ่หลายปานใดแต่ว่าก็พอแกง แล้วก็ได้เห็ดเผิงเนยมาสามสองดอกสามดอกนี่ล่ะ แล้วก็เอาไปตืมกันกับอันนั้นน้องม่อนได้ได้กินอยู่จ้ะเอาแช่ในช่องแข็งไว้ นี่แหละจ้านิวซีแลนด์มันมันต้องขึ้นสูงไปอีกแต่ว่าเพิ่นตัดไม้ เพิ่นตัดไม้เทิงๆน้องก็เลยมาผิดมือเนาะ โอเคนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวพ้อกันอยู่บ้านสวัสดีค่ะ น้องมาพ้อพี่คนไทยจ้ะแล้วได้เห็ดหลายหลายพุ่นล่ะ
บ่เห็น บ่เฮ็ดอันนี้ล่ะ
อยู่เทิงๆมันบ่จะไปเก็บเทิงๆมันบ่
พี่ แม่นพากันย่างว่าบ่รู้จักหม่องเลย
อ่า
ย่างไปซื่อๆ
อัน นี่ล่ะเห็ดมันแซ่บแม่นเจ้าไปเฮ็ดจังใดกินนี่
จักแล้วคือเห็นเก็บม่วนก็จักม่วนนำ <laughs> พลาฝรั่ง
<laughs> พี่อยู่ไสก็พะเลอพะแลมใช่ไหมอยู่ข้างนอกๆแม่นบ่
เออ เออ
อืมอันนี้ลูก
รับวันที่เช้า
อันนี้ลูกชายแล้วจะน่ารักน่ารักลูกครึ่งน่ารักมากหล่อมากสะออนนี่แม่จ้านี่แม่ป้าเจ้าคือได้หลายแท้
เออ เอามาแลกกันซะ
โอ้ยตายตายใส่เบิ่งหน่อยแม่นนั่นเจ้าได้เฮ็ดหยังแน่
บ่มีเบิ่งโลดจักแล้วก็เฮ็ดเบิ่งนี่แหละพี่คิดว่านะพี่จะเอาไปหมู่เพิ่นเบิ่งพี่เบิ่งบ่เป็นดอก
อันนี้ล่ะจ้าเห็ดอันเห็ดกินได้ทั้งเบิด
บ่ บ่
เดี๋ยวหนูสิเอาเห็ดเผิงอันนี้ให้เจ้าเห็ดเผิงน้อยให้เจ้าเห็ดเห็ดเผิงใหญ่มันหายากเด้พี่
โอ้ ยเอานั่น บ่ให้พี่จักดอกนี่ล่ะอยู่จังหวัดใด
หนูอยู่จังหวัด Nong Bullen
โอ้ยใกล้ๆกันพี่อยู่หนองคาย
จ้า
อื
เดี๋ยวหนูจะเอาให้เจ้าคันสัน
มสาธุ แฟนพี่แฮงมักอยู่มื้อนั้นพี่เอาไปแล้วว่ามันบ่เบื่อบ่แต่ว่าซั่น
บ่มันบ่เบื่อ
เบื่อจั่งใดแซ่บปานนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอาไปผัดใส่อันปลาเตอน่ะ
คันสันหนูสิให้เจ้าเบิดเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อออสการ์ <laughs> อย่าลอง
สิให้พี่เราเบิดจ้าพี่เราอยากกินอ่ะ
อยากอีหลีมันเว้าเล่นเด้อเนี่ย
จ้าเอาไปเบิดโลดเอาไป
สาธุจะบ่เอาเห็ดน้อยไปกิน
บ่บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าหนูอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวหนูก็มาใหม่
อืม บ่โอ้ยพี่มาเล่นซื่อๆเด้อ
จ้า จ้าบ่เป็นหยังเอานี่เอาใส่นี่
มาหาเล่น เอาเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
เอาหันมาลูกมา
เออ
ตัดขาออก
พี่เคยเบิ่งตัวอยู่
จ้า
เทื่อหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าบัดนี้อั่นแต่เฮาบ่รู้จักกัน
อือฮะจ้าเฮาบ่รู้จักกันเนาะ
อือ อืม
พี่เรามายามบ้านจ้าเรามาเยี่ยมบ้าน
พี่คือกันล่ะน้อง
เรามาเบิ่งบ้านสวนเป็นจั่งใดงามอยู่บ่
โอ้ยเฮ็ด งามงามของพี่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังพี่ยังพักผ่อนอยู่กลับมาจากไทยอยู่
บ่ อืม
พักผ่อนอยู่
เอากาแฟจ้ะกาแฟ
กำลังกำลังกำลัง
ชงกาแฟก่อนเอานั่งได้ไหมล่ะ
โอ้ยเอาแม่สินั่งอยู่
<laughs>
อ้อบ้านเป็นตาอยู่ให้
ฮะ
เป็นตาอยู่เด้อ
เป็นตาอยู่บ่
ถ้ามันแล้วขอแต่ให้มันแล้ว <laughs> พี่ก็เคยเห็นสภาพบ้านพี่เป็นจั่งซี้แหละ แบบเดียวกันเลยเบิ
จ้ะ อ้าวเจ้า เจ้าเฮ็ดเอา
ด
เจ้ามัก
พอแล้ว
เจ้ามักน้ำ เจ้าก็ใส่ใหม่ เดี๋ยว อั่น เดี๋ยวน้องสิ อั่น
ค่ะ
เอาไมโลให้หลานชายก่อน
แม่เจ้าก็ถามเลาเถอะแม่เฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าอยากให้เพิ่นอยากให้แม่มีเงิน <laughs> แม่บ่มีงานเฮ็ดจักเทื่อ
อย่า อย่าคิดเกี่ยวกับเงินหลายเฮ็ด YouTube มันต้องใจรัก
แม่นบ่
จ้า เจ้าอย่าไปคิดนำเงิน
บ่
คันเจ้าสิคิดว่าเจ้าสิได้เงินได้เงินมันบ่แม่นเดะ
แม่นบ่
จ้า เจ้าอย่าไปคิด เจ้าต้องลองเฮ็ดเบิ่งซะก่อนว่าเจ้ามักบ่
เออ
คันเจ้าบ่มัก เจ้าก็สิเฮ็ดบ่ได้ โดน
Heaps of people have to watch it and then
เนี่ย
ออสกา ร์แล้วมันมักกินตำบักหุ่ง
you earn money.
เนี่ยนี่มันเว้ามันสิเว้าไทยเก่งนี่น้อยน้อย
อืม อืม มันมักกินตำบักหุ่งคือหยัง
บ่
อืม
น้องก็ไปซื้อบักหุ่งไปซื้อบักหุ่งอยู่
I'm gonna go toilet.
บ่แม่นตำบักหุ่งดอกเอิ้นตำแครอทล่ะพี่ยังเอิ้นตำบักหุ่ง
ตลาด
<laughs> ตำแครอท
บ่
เออ พี่เฮ็ดตำแครอทแล้วมันกินมันมักมักแต่ว่ามันบ่มักเผ็ดหลายดอก
บ่
อืม มันมัก ใส่บักพริกหน่วยเดียวเด้อแม่มันว่าน่ะ
บ่
อืม มัก พี่น่ะมักไป
อันนี้ไมโลของลูกชายเจ้า
พี่มักไปกินหอยพร้อมเด้อ หอยดำน่ะพี่มักมัก
บ่ หอยน้อง โอ้ หอยอยู่บ้านย่าหลาย แต่ว่า
หอยนอง
หอย หอยอิหยังเกาะอั่น
หอยดำน่ะ
หอยพาวาที่ว่าหอยดำหลายมันเป็นจั่งใด
เออ ว่าแล้วพี่ว่าหอยดำ บ้านย่าตัวอยู่ไส
อยู่พม่า
โอ๊ย มันก็ไกลผู้บาทเนาะสู
แม่นอยู่ แต่ว่าหอยน้องบ่ค่อยกินเดะ ผู้ใดมักหอยน้องเมา
พี่
น้องกินแล้วน้องเมา
พี่มัก พี่กินดิบพู้น
บ่ น้องบ่ค่อยกินสังเกต
ตอนพ่อพี่มาน่ะเลาไปนั่งกินอยู่ทะเลเลย ตัวน้อยน้อยเลาไปลี้กินอยู่โขดหินพู้นน่ะ
บ่
ตอนปีเลาสิตายน่ะเลามาหาพี่น่ะ
อื
พี่พาเลาไปหาไอ้ตกปลาหาหอยนี่แหละมากินน่ะ
ม บ่
เลามักมัก พี่เมือไทยยามใดพี่เอาเมือเทื่อละกะลังพู้นเดะ
บ่
แต่ว่าพี่ใส่ช่องฟรีซเมือ
อื
พี่ใส่อันนั้นเมือ
ม เห็นเจ้าย่างอยู่ อั่น หม้องเก็บเห็ด น้องย่างลงข้างล่างเจ้าสิย่างทางเทิง
เมื่อกี้น่ะ
ตอนเจ้าเก็บเห็ดนะ แต่ว่าน้องบ่ได้ยินเสียง เห็นย่างอยู่เทิงเทิงหม้องเก็บเห็ด น้องว่าคนไทยหรือคนจีน แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่แม่นคนจีน
แต่ว่าคนรู้หลายบ่เดี๋ยวนี้มันเว้าลอย
คน คนรู้หลาย
เราสิบ่ทันเลยบ่ คันสมมุติว่าไปเอา
มันก็
โตอยู่ใกล้ไคอยู่ตะลอยไปได้เนาะ
บ่แม่นเดะนี่ล่ะ ยากนำช่างนั่น
บ่รู้จักเราอยู่ใกล้จั่งซี้นะ
จ้า มันก็อยู่ใกล้
มันออกแล้วมันออกดู๋บ่
มันก็บ่ได้ เจ้าอย่าไปเก็บดู๋ คันไปเก็บดู๋มันบ่มี
บ่แม่นพูดถึงว่าคันมันออกแล้วมันออกดู๋บ่ซั้นเดะ
มันก็ออกเรื่อยเรื่อย
ปีหนึ่ง ปีละจักเทื่อ
ปีละเทื่อก็นี่ล่ะ ช่วงนี้ล่ะเห็ดออก
ติ
จ้า
มันบ่มีฝนแหล้ว
เออ มันก็บ่มีฝน คันมันมีฝนมันก็ไค
อยู่ทางพู้นน่ะมีคนเก็บมาสู่พี่กินพี่บ่กล้ากินเพราะว่าพี่ย้านตาย
<laughs>
เห็ดนี่บ่แม่นเห็ดเดะ
อยู่ในช่อแช่ แช่แข็งน้องก็ยังมีอยู่เลยนี่เดี๋ยวน้องเอามาให้เบิ่ง
มันเห็ดสนน่ะนะ บ่เห็ดดอกสนน่ะนะ
เห็ดดอกสนแบบใด
เห็ดต้นสนนั่นล่ะ เห็ดผึ้งนี่น่ะ โอ๊ย แต่เฮ็ดไว้จั่งซั้นดิบบ่ดิบรึสุก
จ้า อั่น น้องสิบอกว่า เจ้าอย่าฟ้าวบัดยามเจ้าสิแช่แข็งแม่นบ่เจ้าอย่าเอาไปต้มก่อนมันสิเละเจ้าเอาขี้ดินออกหลังจากนั้นเจ้าก็ปาดแล้วก็แช่ในช่องแข็งบัดยามเจ้าสิมาเฮ็ดเจ้ามาล้างหลังจากนั้นเจ้ามาเฮ็ด
อันนี้เห็ดสด
อันนี้เห็ดเผิ้งใหญ่
เห็ดสดแม่นบ่
จ้าเห็ดสด
ติ
จ้า
อ๋อพี่ละว่าแม่นอันลองลองคลิปเขาเบิ่งพี่เคยเห็นอยู่เขาคือจั่งลวกซะก่อน
คันต้มบ่แซ่บ
บ่
มันสิเป็นอั่วรั่วมันสิบ่แซ่บ
อันนี้มันมันสิออกมาเลยแม่นบ่มันสิออกเป็นเห็ดเฮาคือเห็ดสดเลยแม่นบ่
ใช่มันสิออกเหมือนเห็ดสดเลย
บ่
จ้า
อ๋อนั่นเด้มันก็ต้องมีสูตรของมันมาอีก
ใช่ใช่
เพราะว่าพี่ก็
ใช่
พี่เคยเห็นเขาลวกซะก่อน
บ่น้องบ่เฮ็ดคือคนอื่น
เอามาเฮ็ดไว้หลายบ่
ฮะ
เอามาเฮ็ดไว้หลายบ่
ก็ก็เฮ็ดเรื่อยๆแต่ว่าบ่ค่อยได้กินเพราะว่าเหม็นปลาแดกบ่ได้
ใส่ปลาแดก
ช่างเพิ่นสิสลบ
แกงใส่ปลาแดก
อืม <laughs> บ่แม่นเก็บเห็ดพ้อกันเดะเลาสิอยู่เทิงๆน้องสิอยู่ข้างล่างบัดทีน้องน้องก็ว่าเอ๊แม่ใหญ่อันนี้เลาสิแม่นคนจีนหรือแม่นคนใดน้อแต่ว่าเห็นลูกเลาแล้วโอ้บ่แม่นคนจีน
เออ
หลังจากนั้นพอแต่มาเห็นแล้วอ้าวจ๊ะเอ๋โอ๊ย
เจ๊ เรามาถึงทางพอดี
หลังจากนั้นน้องก็เลยเห็นเลาน้องก็เลยเอาเห็ดเผิ้งให้เลาจ้ะเห็ดเผิ้งให้เลาไปแกงเพราะว่าน้องมีอยู่น้องมีหลายอยู่น้องก็เลยแบบว่าเอาให้เลาไปแกง
เออ เออ อืมอืม
เลาอยู่ไกลเจ้าสิอยู่หม้องใดเกาะ
อยู่พาราพาแลน
เลาสิขับรถไปไกลเติบหม้องน้องไปพาไปเก็บบักพริกพู้นล่ะไกลไกล
แม่นอันนั้นโอทากิว่ะ
อยู่นอกนอกพู้นล่ะอื้อ
โอทากิเนี่ย
นั่นล่ะเลาสิอยู่นอกนอกจ้า
บ้านพี่ก็อยู่โอทากิ
แม่นบ่พู้นล่ะเลาสิอยู่นอกนอกเลาแสดงว่าใจเลาถึงเดะนี่
เลยไป ใจถึงเนาะ
คันเลาใจบ่ถึงเลามาบ่ฮอดเพราะว่ามันขับรถไกลจ้ะ
คันเห็นอยากมาเห็นเนาะ มันไกลนะ
เออส่วนเลาสิ
อยากเห็นเนาะอยากรู้เนาะ
<laughs> เลาอยากกินน่ะแกงเห็ดผึ้งหวานเพราะว่าเห็ดผึ้งหวานนี่มันสิออกเฉพาะหม้อง
อืม
คันเจ้าสิย่างไปคันเจ้าบ่รู้จักหม้องเจ้าก็บ่ได้กินแต่ว่าน้องบ่ทันได้บอกหม้องเลาจ้ะ
แม่น
บอกกันบ่ได้เห็ดผึ้ง <laughs>
เข้าใจมาไหม ก็จะเอาปลามาแหละ
เอาปลาเอาปลามาแลกเอาปลามาแลกเห็ดผึ้ง
จะเอาปลามาแลกเห็ดผึ่ง เอาว่าล่ะ
เอาล่ะเนาะ
จะจะเอาปลาไปเอาเห็ด
อะฮะ
เอาอีหลีเด้
เอาอีหลีล่ะเนาะ
กันพี่ไปตกปลาได้สเนปเปอร์บ่ปลาคาไว้กินบ่คาไว้
จ้า คาวายคาวายแบบใดฮึ
เอาตกคือปลาขาวของมันเฮาแหมตัวใหญ่ๆ
เอออันนั้นอันนั้นเอามาเฮ็ดเป็นปลาเผาเนาะได้บ่ฮึ
แม่นแม่น
เออนั่นล่ะ
ร้านอาหารเขาเฮ็ดให้สู่พี่กินแซ่บแซ่บปลาคาไว้
บ่ เจ้าเอาปลามาแลกเห็ดเด้อบัดนี้
มันคือปลา แม่น
<laughs>
คันมื้อใดมีพี่โทรหา
เดี๋ยวคันว่าซั้นข้อยสิไปเก็บมาไว้ซะก่อน
ไว้ก็พาไปเบิ่งในตัวสู อย่าไปดึง
เออแต่อยากหัว
พาแน่ไปเบิ่งแหน่พอจากม่วนนำแหน่
เออ
แต่สะอ่อนเด้คันเฮาเห็น
จ้าแม่นอยู่
ดอกหนึ่งสองดอกก็ดีใจบักแฮงเด้อ
จ้า
ว่ามันดอกใหญ่แม่นบ่ล่ะเฮาดีใจที่เฮาได้ไปจับแม่นบ่
จ้า จ้า
อันนี้เก็บมาให้กันแล้วมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันอยากเก็บมันงามมันออกปีละเทื่อดอก
จ้ามันออกปีละเทื่อที่ว่า เอาปลามาแลกเห็ด ตะกี้บ้านเราก็เอาข้าวไปแลกคุ เอาข้าวไปแลกแนวกิน
แม่น เอาพี่มาอีหลีพี่พี่มาเด้อคันพี่รู้จักแล้วพี่มาเลย
เรารู้จักบ้านแล้วจ้ะบัดทีนี้
พี่มาเลยพี่พี่รู้แล้ว
อืม
เพราะว่าลางเทื่อแฟนพี่เอ่อเราเฮ็ดงานอยู่นี่เราหัดเนี่ยเราก็ drop เฮาไปจังซี้
อืม
ยามเราสิเมือเราก็มารับจังซี้
อืม สิเว้ากับเลาต่อเท่านี้เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลาย
บ๊ายบายค่ะ
ๆค่ะ